เมียตำบักหุ่งกันพี่น้อง เมียกินข้าวพากินข้าวเที่ยงกับหยัง มีเมนูหยังวะเนี่ย กินข้าวแล้วก็ ขุดท้อไปเนาะกิจกรรมมัน
แต่ว่าสิเอามาต่อ
ปลาบืนมาเนาะ คนน้อย ตำบักหุ่ง
ย่างง่ายแล้ว
ส้มตำส้มตำ
มัน
ส้มตำอยู่นา อะไรเอ่ยโอ้ยนึ่งอย่างพี่น้องนะ
หินแขนขา
นึ่งไก่พี่น้องหมกไก่หน่อยหมกสมองนึ่งไก่พี่น้อง โอ้ยหอนพี่น้อง เกลือละเกลือละ ใส่บ้างเนาะสุกแล้วบ่เนาะ โอ้ สุกแล้ว ไก่เขาก็ดี มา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 ได้ไปน้องบ้านนะ ส้มตำส้มตำ หุ้งซุกเขาก็มีด้วยมั้ง หุ้งซุกหุ้งซุกเนาะ หวาน หวานเจี๊ยบเลย เบิ่งบรรยากาศอยู่ถึงเที่ยงพี่น้อง น้ำเขาเต็มหมดแล้ว ถั่วพริกเขากำลังขึ้นพี่น้อง กำลังเคี่ยวไหมน้องกำลังเคี่ยวงามเลย ข้างหน้าเขาก็ หว่านเข้าเรียบร้อยพี่น้อง สุดบรรยากาศจังน้อยก็เอาป่ามาปล่อยไว้พี่น้อง รถขายป่าจังน้อยเขาก็ มาก็ซื้อปล่อย สามสี่ร้อยตัวพอดีได้เบิ้งเลยน้อง ยังได้ปลานิลเนี่ยน้องมาลง ปลานิลมาได้เพียนมันนะ กินข้าวกันพี่น้องบ้านเนี่ย เป็นเบียกมัน มันก็ขุดยากแล้วไว้จังสิ โอ้ย มันต้องเอาบังเก้ามา จะไปเล็งอย่างแบบนั้น หางานนะเห็นแล้วพี่น้อง เมียหางานเห็นแล้ว ขุดท้อไปแล้วน้อง
ท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังสถานีวิทยุเพื่อพระพุทธศาสนาชุมชนวัดห้วยกลอยทำการออกอากาศณวัดห้วยกลอยตำบลสามแยกอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรด้วยระบบ เอฟ เอ็ม คลื่นความถี่ หนึ่งร้อยสี่จุดห้า เมกะเฮิรตซ์คลื่นธรรมะฟังสบายฟังแล้วได้ปัญญาทำการออกอากาศตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาถึงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาเป็นประจำทุกวัน ท่านผู้ฟังสามารถแจ้งผลการรับฟัง
ไปหมดแล้วเด้
ติชม หรือเสนอแนะได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า
ขุดล้อมล้อมไป
สองห้า สาม แปด หก เก้า เก้า
ขุดที่ดีเบิ่ง
ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สอง เจ็ด
จังหรวม
เจ็ดหกแปด เก้า
ท่านกำลังให้เกียรติติดตามรับฟัง สถานีวิทยุเพื่อพระพุทธศาสนาชุมชนวัดห้วยกอย คลื่นความถี่ หนึ่งร้อยสี่จุดห้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ขอเชิญท่านติดตามรับฟัง
เจียมเจาะเจาะไปหำบ้านนี่
รายการ เสียงธรรมจากบึงสำราญชัย ดำเนินรายการโดย พระครูโสภิตอาจารคุณ
ขึ้นมาถึง
ผลใจไว้ยุ่นเกี่ยวชูอันเสแล้ว แต่นั้นเท่ากำพาโดยอาจเว้นเฟือง ก็จึงไต่คำควรต่อพระองค์มีสาม ขั้นขาลงไปแล้วเตือนกันหักษาอยู่เนเอออย่าได้ไหลลาวินวางไว้ปล่อยได้ตานเอ่ย ท่านว่าสายยุ่นดินมาถึงมาถึงถึงที่ให้จับจองขึ้น เดืองตื่นยาสูนานท่านเอ่ย ท่านว่าสายยุ่นแก้วยังงานยิ่งอยู่ยาได้เดือง
จานเจนี่
ขึ้นแท้ตัวขาส่วนที่ข้าเทเลว บอกว่าเท่าเก่าเลวเขาเราฟังความพาก็เอิม
เอามานำเนาะ อืมเอาหยังจาน
อม ตามสู่ความเขาเอาแต่นั้นลาซาเจ้าเตือนเขาตกแตงห่าง
นอนถุงกี่อยู่นะเจเนาะ
เร็วโพดมัน
เครื่องสร้างทั้งมาสู่สวมเขาก็ไปทรงเท้าหน่อยอ่อนใจพ้อยเสนาทั้งเจ้าเมืองลังไหลไปดูสาว
ล่มห้ำล่มนี่พอดี เอาจาน
มีทั้งยิ่งชายพร้อมสาวงามหน่อยนุ่มเขาก็ไหลหลังเขาไปพร้อมพงดวง ไปพร้อมพอดวง ท่านใดเท่าถึงหูเขากล แล้วจึงพักจอดจังเต่าหันบ่นานผัวหมูเสนาเขาไปดูตกแกง เข้ากำผามือที่บอกการ บ่ละบวนแล้วใจพ่อยนุ่งนางเท้าก็นบแนวนิ้วคุณแก้วแม่ตน จากทั้งเทวดาพร้อมอินโพมสู่ซอยจากทั้งสามหน่วยแก้ว
ของเลยมัดประสานไปเลยเจ้ะ
มาอยู่ซอยชูในตอน
ชัดเลย
บัดนี้ข้าจักลงสู่พื้นเมืองนาคนาคาคนเดียวขอให้เป็น
มีคนก็ตุ่ม
ไปเฮ็ดองค์ใจหอมยาซาพร้อมบาเท้าเก่าเหลวคุมขาดสามทีมธรณีทั้งเทพาลังมาสู่เท้า สามกองให้พร้อมตั้งแขนค้อนสามกองให้แทน
อ้ายพ่น ไหมนะพี่น้องพ่น
พร้อมหาสร้างแขนพร้อม
กดก่อนพี่น้องนะ เรียบร้อย หูน้ำปิด